ข้อมูลทั่วไป กศน.ตำบลบาเระเหนือ กศน.ตำบลบาเระเหนือ ตั้งอยู่บ้านอาตะเบเระ หมู่ที่สอง ตำบลบาเระเหนือ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส มีอาคารเป็นเอกเทศ มีเสาธง และจุดเช็คอิน มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ภายใต้การบริหารงานของว่าที่ร้อยโทประวิตร จินตประสาท ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบาเจาะ กศน.ตำบลบาเระเหนือ มีบุคลากรประกอบด้วย นางสาวยูไบดะห์ เซาะมะ ครูผู้ช่วย นายมะรอเมลี มาหะมะ ครู กศน.ตำบล ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลบาเระเหนือ มีการจัดทำระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่เป็นปัจจุบัน กศน.ตำบลบาเระเหนือ ได้มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานวิเคราะห์สภาพปัญหา และประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ม.ต้น จำนวน เจ็ดสิบสาม คน ม.ปลาย จำนวน แปดสิบหก คน ภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ม.ต้น จำนวน ห้าสิบสี่ คน ม.ปลาย หกสิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสอง คน กศน.ตำบลบาเระเหนือ มีลิงก์ของเว็บไซต์ และมีแฟนเพจ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของ กศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Based Check-in ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย การปฏิบัติที่ดี Best Practice โครงงานจิตอาสาเรื่องการคัดแยกขยะเพื่อชุมชนสะอาดปราศจากโรคภัยสำหรับนักศึกษากศน.ระดับม.ปลาย ซึ่งได้รับคัดเลือกชนะเลิศอันดับที่สองระดับจังหวัด ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมและมีบทบาทตามภารกิจต่างๆ เช่น การประชุมคณะกรรมการ เป็นวิทยากรโครงการ ใช้สถานที่ในการฉีดวัคซีน ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้จริง Good Innovation การผลิตสื่อทำมือ และการศึกษาอบรมเพื่อเสริมสร้างนวัตกรรม